อันนี้น่าเป็นปราสาทเจ้าชายอสูรนะ เพราะว่าคนเยอะมากนะ ชัวร์ ชัวร์เลย
นี่ไง ที่ปิดหูกันหนาว ของดิสนีย์
<laughs> ดูสวยมากเลย เท่าไหร่
อันนี้เหรอ สามพันหกร้อยเยน
มีหมวกตัวละครไหนก็จัดไป สองพันหก สามพันสอง สามพันสอง ส่วนใหญ่สามพันสอง คุณเบลไปแล้ว นี่ไงมันอยู่ตรงนี้แหละ นั่นไง
อะไร อันนี้เป็นที่นี่กระเป๋าสตางค์
เท่าไหร่ โอ้ นี่พวงกุญแจ disneyland รีสอร์ท พันห้า
นี่น่ารักนะ
น่ารักทุกครั้ง
นี่น่ารักอ่ะ
จ่ายตังค์ตรงนี้ โปสการ์ดนะ พระธาตุ พันหก อ๋อ นี่ไงที่มิกกี้ซื้อให้เราไปกินน่ะ
ฮะ
แต่นี่เป็นเซตไง
อ๋อ
ถ้วยชาม ไม่ใช่ขนม
อ๋อที่
พันห้า อันนี้คุณเบลเดินใกล้ไม่ได้ครับ แต่คุณเบลทำแตกครับ โอ้โห ร้านนี้ร้านใหญ่นะ นี่ว่าปากกาดินสอ ใช่สมุด ไป
นี่ก็น่าจะสมุด
ทางนู้นทางนู้นต่อ ยังไม่เจอพินเรา
นี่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 พินพิน
นี่เป็นขนมครับหนึ่งพันเยน ว้าว นี่ผมจะซื้อให้หลานผมครับ พันหกครับ น่าจะซื้อตัวนี้แหละ แล้วก็มีอีกเยอะเลยครับร้านนี้ ช้อปปิ้งตรงนี้ กิฟ คุณเบลกำลังหาพินให้เราอยู่ อันไหนครับ
นี่เอาเอาแบบไหน
มีปราสาทไหม ปราสาท disneyland
อ่าไม่มีมีแต่อย่างเงี้ย มีแต่อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็พันสองพันเยนอันนี้พันสี่ร้อย อันนี้สองพัน
โอเค
เอาแบบไหน
เดี๋ยวดูก่อน